นี่กำลังรออยู่นี่ มาครับมา ได้เวลาแล้วนี่ถวายภัตตาหารหลวงปู่มาครับเด้อนี่หลวงปู่มาแล้วจะได้ถวายภัตตาหารพร้อมกันนี่ครับมา จากหนองตะไคร้จากโชคชัย รองอุดมมาแล้วครับ เอาเชิญครับเชิญครับจะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันเด้อ มามามา
พี่ดม โอ้ยแล้วเช็ดก็เช็ดก็
ม้วนครับม้วนครับหลวงปู่ครับจะได้ ถวายสัตว์พร้อมหลวงปู่เลย
ไม่ใหม่นั่นไม่
อ้าวถวายถวายภัตตาหารครับผม
ให้ด้วยนะ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆาโยโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุฒ ภาปจายโนชตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุสาธุสาธุ
ก็มีใหม่ให้พี่ดุม
สาธุอ้าวหลวงปู่ฉันภัตตาหารครับ
บอกต้องได้พักขนุนที่ไปนั่นไหม
วันนี้ญาติโยมมามากครับวันนี้
ได้ยุบได้ อันนี้เอาตอนซุกมา เนี่ยเดี๋ยวปล่อยปลาไปเสริม
อ้าวโมทนาสาธุกับทุกท่านเลยครับเด้อนำภัตตาหารมาถวายหลวงปู่มาถวายพระคุณเจ้าวันนี้
นั่นเดี๋ยวพักต้มนะ
วันนี้ก็จะเริ่มนะครับเคลียร์สถานที่นะ วันพรุ่งนี้นะครับวันมีอีกวันนึงนะครับ ก่อนจะถึงวันที่15นะครับเด้อวันที่15ก็อย่าลืมนะครับเนาะ ฝากไปยังทุกท่าน ครับ
กิน กันได้
วันที่15วันที่15นะครับเนาะมาร่วมบุญ งานแสดงมุทิตาจิตวันเกิดหลวงปู่สุขยโสธโร นี่ญาติโยมก็มาหลายนะครับนั่งรอหลวงปู่กำลังฉันภัตตาหารนะครับเนาะ อีกสักครู่ หลวงปู่ฉันภัตตาหารก็จะได้มารับญาติโยมทางด้านนี้นะครับเนาะญาติโยมมานั่งรอครับ มาจากหลายที่ ตอนนี้หลวงปู่กำลังฉันเนาะครับเนาะหลวงปู่ได้ฉันก่อนครับนี้ วันนี้มีพระคุณเจ้ามาจากด่านขุนทดนะครับเนาะมันเป็นพระลูกหลานหลวงปู่นะครับเรามากราบหลวงปู่ด้วย ญาติโยมมาจากโชคชัยไปครับวันนี้ได้กล้วย <laughs> ได้กล้วยได้
เอาน้ำมนต์ไปบ้าน
ผักนะครับมาถวายหลวงปู่นะครับเนาะ วันที่15นะครับวันที่15เริ่มพิธีตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเนาะนี่พิธี ทำบุญตักบาตรนะครับเนาะวันที่15วันแสดงมุทิตาจิตวันเกิดหลวงปู่สุขนะครับครบรอบ89ปีเด้อครับ ครบรอบ89ปีวันที่15กันยาของทุกปีนะครับเนาะ งานแสดงมุทิตาจิตหลวงปู่สุขยโสธโร ครับบัดนี้ก็ย่าง90เลยได้บัดนี้ครับหลวงปู่
ใส่ไปนั่นนั่นพวง พวงสาวมาเลยเว้ย
ก็จะมีเจ้าภาพลงทานหลายๆเจ้าภาพเนาะมาครับเรียนเชิญนะครับเด้อท่านใดที่จะมาร่วมนะครับเนาะ วันที่15นะครับ จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับวัตถุมงคลนะครับเนาะหลวงปู่จะ
ไปหายาใส่ไป
ได้รับ นะครับอนุเคราะห์จากผู้สร้างนะครับเนาะที่จะ มอบให้กับ กองทัพภาคที่2เนาะครับเนาะก็จะมี นายทหารนะครับ ชั้นผู้ใหญ่นะครับเนาะมา ร่วมพิธีด้วยนะครับเนาะ แต่ส่วนจะมอบที่นี่หรือจะไปมอบที่ชายแดนนะครับรออีกครั้งหนึ่งนะครับหลวงปู่บอกรออีกแล้วรอ ดู มอบวัตถุมงคลให้กับทหารนะครับเนาะกองทัพภาคที่2นะครับเนาะ
เอ๊ะยิงเจ๊บอกยังเก่งเลยเว้ย เอาเลยดูว่าดูว่า ดูว่า เจ๊แต่พาทั้งปู่
วันนี้ญาติโยมก็มา หลายที่นะครับเนาะมา กราบหลวงปู่มาถวายภัตตาหารมาถวายสังฆทานมาอาบน้ำมนต์นะครับเนาะครับ ก็ ฝากพ่อแม่ FC เด้อดูคลิปย้อนหลังให้ด้วย <laughs> เมื่อเช้าหลวงปู่เจิมรถ ป้ายแดงแต่เช้าเลยเมื่อเช้านี้ เจิมรถป้ายแดงดูเด้อในคลิปนั่นในคลิปวิดีโอ
บ้านช้าง บ้านช้างที่ไหนล่ะ
6028ป้ายแดงครับเมื่อเช้านี้เด้ออย่าลืมใกล้วันแล้ว <laughs> เป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทางในการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับเนาะ ครับเอาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ นะครับ
แต้มเดียวน่ะ
อ๋อช่องทรง Channel ครับ ครับช่อง YouTube ทรง Channel เห็นครับเห็น กดเข้าไปก็จะขึ้นเลยครับเรากดติดตามแล้วก็จะมีคลิปให้ดูตลอดครับ ผมจะถ่ายคลิปของหลวงปู่เนี่ยแหละครับ
กดดูถั่ว
กดดูเลยครับ
กด YouTube ก่อนนี่
ครับกด YouTube แล้วก็กด ค้นหา พิมพ์คำว่าทรง Channel ครับมันจะขึ้นเลยครับภาษาไทย
ตรง
ทรง Channel
โอ้ยขึ้นตาการ์ตูนการ์ตูนใหญ่มันดู
โยนไปโยนไป โยนไป
งวดก่อนก็ผมก็ถ่ายเขาหลวงปู่เจิมรถประมาณครับอัน31อะไรนั่นนะ เลขทะเบียนเขา5351อะไรเนี่ยแหละครับเขาซื้อกันเขา
ไปก็ไป เด้อ ไปไปเด้อไปไปให้ไปไปให้ นั่นเดินไปใครเป็นน้องใครเป็นพี่รู้นั่นไอ้ขวบเลยนะ
เอาฝากพ่อแม่ FC เด้อวันที่15ครับจะมาก็ตอนเด้อ ตลอดจน FC ลาอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
2 ขวบ 2 ขวบ 1 เดือน
พี่ยงยุทธลำเพลิน Official
8 เดือนนะพ่อมันเก่ง
ลาอุ๋งอิงพ่อเอกไม่หน่อยจะมาก็มาเด้อ <laughs> ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมากราบหลวงปู่วันที่15ก็เรียนเชิญเด้อ
ลูกศิษย์หลวงปู่
ครับ
ไปพี่ไป
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง Channel ไว้ด้วยนะครับเด้อครับสบายดีสวัสดีครับ